คำเตือน น้องเกียวบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้าพบกับน้องเกียวเลี้ยวขวาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อมื้อนี้น้องเกียวเนาะมาเล่นเกมค่าย PG แล้วก็จอเดิมเลยนะจ้าเด้อคือเกม Dragon Hatch นั่นเองนะจ๊ะคือเกมนี้มีคนแบบรีวิวเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะว่าเกมนี้เป็นเกมที่แตกหนักแตกแห้งมากๆเลยน้องเกียวก็เลยมาเล่นให้ทุกคนเบิ่งเด้อจ้าเด้อโอ้ยเขาได้ฟังเพลงเนาะมื้อนี้น้องเกียวมาเดี๋ยวหูฟังใหม่นะจ๊ะเนาะสีผู้บ้าน่ารักเชียวนะจ๊ะเนาะซึ่งน้องเกียวเขาใส่ข้างเดียวนะจ๊ะเด้อ เพราะว่าเราอยากฟังเสียงตะของนำจังซี่นะจ๊ะเนาะซึ่งมื้อนี้น้องเกียวแบบ มา bet เลยเบิ่ง bet ขั้นต่ำมันที่1 บาทนะจ๊ะเนาะ น้องเกียวว่าน้องเกียวจะแบบเซลโซ่เนาะมื้อนี้น้องเกียวมาแบบประมาณ693 บาทเนาะจ๊ะเนาะ bet สูงสุดอยู่ที่4,000นะจ๊ะเด้อน้องเกียวจะ bet ไปที่ประมาณ เอาเท่าไหร่ดีวะ16 บาทละกันเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าถ้าเดินได้ bet ไปนานๆเด้อจ้ะเด้อซึ่งเกมนี้เนาะน้องเกียวก็เคยไปเล่นมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะก็ได้กำไรก็มันมาแหละน้องเกียวก็เลยแบบอยากรีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าเกมนี้มันโอเคขนาดไหนเนาะจ้ะเนาะซึ่งไป เพิ่มลด bet ไปลด bet จากน้องเกียวลด16 บาทนะจ๊ะเนาะตอนนี้เหลืออยู่12เลยได้มา4 บาทสวย สวยจ้า6 36 บาทได้มาอีกปุ๊บ6 บาทแตกน้องนะคะเชีย ซึ่งอีตัวนี้เนาะจ๊ะเนาะถ้ามันครบ10แต้มแล้วเนาะจ๊ะเนาะน้องจะฟักไข่ออกมานะจ๊ะเนาะ เราน้องแต่ละตัวเนี่ยน้องมี3ตัวแล้วจ้ะเด้อซึ่งแต่ความสามารถของน้องก็ บ่เหมือนกันอย่างตัวแรกก็เป็นตัวที่แบบ กระทืบให้ตัวถือกอะตัวแบบตัวแพงอะไรอย่างเงี้ยแตกสลายไปแล้วก็หล่นลงมาใหม่สิเนาะจ๊ะเพื่อการแบบเปอร์เซ็นต์การแตกจะได้เยอะขึ้นนะสิเนาะวายลงมาสวยสี18 บาทไปได้มาอีก มังกรส้มเนาะจ๊ะเนาะ92บ่แตกต่อเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวถ้าไออีตัวสีฟ้าแตกเดี๋ยวน้องเกียวสิเล่าให้ฟังหน่อยว่าความสามารถของน้องเป็นจั่งใดเนาะจ๊ะเนาะจะได้เห็นภาพกันง่ายๆเนาะได้มา3 บาทสวย สวย18แตกน้องเกียวแตกบ่อยมากช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าโอเคมากๆเลยจ้ะ อันนี้27สวย คือตอนนี้น้องเกียวแบบเปิดเป็นเทอร์โบแล้วนะแบบ ค่อยๆปั่นไปเราแบบถ้าใส่แบบธรรมดาสิมันจะน่านปั่นเกียวแล้วขอเปิดเทอร์โบด้วยจ้ะเด้อ จะได้แบบเร็วๆหน่อย แต่รู้สึกว่าความรู้สึกของน้องเกียวก็คือแบบ ระหว่างการเปิดเทอร์โบกับบ่เปิดเทอร์โบมันก็ไปต่างกันมากแต่แบบ มันก็โอเคกว่าแบบใช้แบบรีบๆค่อยๆปั่นไปจังซี่แม่เนาะซึ่งน้องเกียวตอนนี้ bet เพิ่มไป20แล้วจ้ะเป็นน้ำมี40 บาทสวย เอ้ย6 บาทแต่มาอยู่หน่อยนึง หาย8 บาท แต่บอ อีกแต้มหนึ่ง สวย ไปแตกมาขยาว กระถือมันเลยลูกซึ่งแน่นอนว่าอ้ายตัวนี้เลิศเด้อ140เด้อเด้อมาเด้อมาเด้อ40 บาทไปแตก ตัวสีฟ้ามันบอกให้เลยเอา140ไปอีกสวย8 บาทอ่ะกระทืบยังได้มา10 บาทสวย ถือไป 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 สวย600สวย น้องตื่นแล้วน้องสีฟ้าตื่นขึ้นมาแล้วเนาะความสามารถของน้องคือ เปลี่ยนจากตัวแพงหรือตัวถึงนั้นเป็นไว้จ้า ได้มา188ตื่นบอตื่นบอสีแดงตื่นบอตื่นแล้วสีแดงตื่น ตัวสีแดงนี่จะเปลี่ยนแบบความสามารถคือน้องจะเปลี่ยนให้เป็นแบบตัวที่เขาต้องการหรือน้องแบบซุ่มมากจังสิเนาะจ้าเมื่อกี้ก็ได้แบบเฟิร์นคู่แดงกระลำตัดกระลำตัดคู่แดงกระลำตัดเนาะจ้าได้มา986 68แล้วจ้าไม่กระบินได้อยู่โอเคอยู่ แน่นอนว่าแบบเนี่ยตอนนี้ขึ้นมา1,700แล้วจาก600กว่าบาทนะคะเลย ซึ่งแบบเราจะเอากำไรแบบเน้นๆเนาะเราก็เลยแบบปั่นไปเรื่อยๆตอนนี้ น้องเกียวปั่นมาที่เบ็ด20 บาทแล้วจ้ะสวย วันนี้น้องเก็บเอามาแบบจริงจังนะว่าจะเอามาเอากำไรโดยเฉพาะเลยเด้อจ้ะเด้อ ขึ้นได้นึงแหละ เปลี่ยนให้แล้วเด้อจ้ะ ไปสวย6 บาท ไป12สวย สวย70ตื่นนะตื่นแล้วตื่นแล้วซึ่งน้องตัวเขียวตื่นไวอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะน้องก็แบบแต่รู้สึกว่าน้องเขียวชอบน้องตัวเขียวมากเลยอะ เพราะแบบน้องทุบโตถือออกมันบอแล้วมันหล่นมาใหม่เสียเฮาก็เลยแบบแต่ง่ายขึ้นจังซี่เนาะ แล้วมันก็สิตื่นบนนี้รอเด้อ มาบอมาสวย8 บาท เป็นแทนอีกนึง <laughs> มา20สวย10 บาท30นะจ๊ะทุกคนไม่นี่ได้บ่ได้10 บาท ตื่นบ่บ่ตื่นเอาไหม สวยว้ายสวยสวย6บ่ตื่น มา60ตามมาก่อนนี่คือโตแพงเด้อสูแบบแพงแพงเกือบที่สุดเลยมั้งแพงที่สุดแล้วในบรรดาเกมนี้เนาะจ้ะเนาะว้ายสวย สวย180ลดมาอีกสวยจ้ะตื่นตื่นแล้ว สวย12สวยมา34มันดูนกกระถึก ไปไป สวยงามเด้อมาแล้ว34 30มังกรแม่มังกรสิตื่นบ่ลูกตื่นบ่ บ่70เนาะจ้ะเนาะ56ถ้าแบบถ้าเข้าสู่ช่วงแบบ ความแซ่บของแม่นางมังกรจังซี่ต้องแบบ70เต็มเด้อจะสู้ก็สิได้ก็คือตาเหลือกตาล้านเด้อ แต่แน่นอนว่าเกมนี้น้องเกียวเล่นจากเว็บตรงเด้อจ้ะเด้อเว็บ MGM 88 VIP เด้อจ้ะเด้อมันก็เลยแบบ มันเหมือนเว็บเอเจนต์ที่แบบ นั่งบล็อกอยู่หรือเปล่าก็บ่รู้จังซี่เนาะจ้ะเนาะ ไป6 บาท ตื่นดิบ่ ไปเปลี่ยนหน่อย เดี๋ยวบ่ได้อยู่นี่สวย74ตื่นตื่นแล้วตื่นแล้ว หัวใจ หัวใจมาหาสแตกยังบ่รู้อีแดงตื่นมา นะ ไปต่อ ตอนนี้น้องเกียวปั่นขึ้นมาได้2,000แล้วเด้อจ้ะจาก600กว่าบาท ไป8 บาท คือการเล่นเกมสล็อตนี่คือเราต้องใจเย็นเลยจ้ะถึงเราจะด่ามันตายห่าก็เถอะ ถ้าเราใจร้อนเนาะมันก็จะแบบบ่ค่อยได้จังซี่เด้อจ้ะเด้อ แม่นบ่ แม่นบ่อุ้ยเสื้อหลุดนะจ๊ะโอ้ยเขินจังเลยอะจ้ะ <laughs> ไปได้บ่ ใจสวยเสียงดวงกันหน่อยเสียงกระดองกันหน่อยเบ็ด40มา20ขึ้นกันเลยวะ ไปสวย10สวย เฮ้ย ลน ตัวเขียวลงมาต่อสวย60 บาท เฮ้ยแค่นี้โอเค ใจเย็นใจเย็น เนาะจ้ะเนาะ น้องเกียวลืมบอกที่ว่าความก่อนหน้าของกิจกรรมเด้อจ้ะเด้อคือตอนเนี้ยน้องเกียวไปอยู่ในกลุ่มที่แบบร่วมเชียร์หน่อยคุยกันแม่นบ่คือกลุ่มเทเลแกรมเด้อจ้ะเด้อลิงก์อยู่หม้องเก่าเด้อจ้ะเด้อถ้าใครแบบอยากไปคุยกับน้องเกียวสิก็ไปคุยได้น้องเกียวอยู่ในนั้นเด้อจ้ะเด้อหรือจะแบบมาถามทรงถามสูตรว่าเทคนิคเล่นจั่งใดเนาะจ้ะนอกจากที่จะมีน้องเกียวแล้วก็มีคนอื่นด้วยเด้อจ้ะ20 บาท30สวย เราในแบบ เทเลแกรมมันเสียมันก็มีกิจกรรมให้เล่นเด้อจ้ะ ลองไปเล่นเบิ่งแบบเขาแจกสูตรด้วยลองไป ซึ่งสูตรที่จะแจกในกลุ่มเทเลแกรมก็อ๋อ42 บาทสวย ในกลุ่มเทเลแกรมก็มีซึ่งน้องเก็บขอแบบอุบไปก่อนเด้อจ้ะเด้อแต่ถ้าอยากเล่นหรืออยากได้อ๋อ80 124สวย ถ้าใครอยากเล่นหรืออยากแบบได้สูตรนั่นสิก็ไปขอในกลุ่มเทเลแกรมเลยเด้อจ้ะ จะมีแจกแน่นอนเด้อจ้ะ อุ๊ย สวย สวยตื่นนะตื่นบ่ตื่นเหรอนี่ตื่นตื่น เปลี่ยนสวยว้าเรา60 180ตื่นแล้วเด้อจ้าเด้อมาก่อนตื่นแล้วมา12สวย8 บาท8 บาทนี่คือสวยอะเนาะเขาชูช่วงแบบ โบนัสแล้วนะจ๊ะเพราะว่าแมงกอนตื่นแล้วมังกรตื่นแล้วเนาะซึ่งตัวมังกรนี่ก็คือเปลี่ยนจากตัวถือเป็นตัวแพงแล้ว400เด้อจ้าทูหาย400เด้อทุบไป ทุบทุบทุบ เข้าสวย60 บาททุบอีกทุบ ทุบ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  ทุบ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 160 160ฮะฮะอะไร ได้อยู่นี่60ตัวแพงไป ทุบอีก เออ สวย20 บาท ทุบอีก เออ เขียวลงเขียวลงเขียว เขียวเอ้ยได้อยู่นี่20ทุบอีกขอเขียว ฟ้าฟ้าให้อ่ะ30สวย เขียว เขียว เบิร์ดแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับเข้าสู่ช่วงมกราก็จ้ะนะซึ่งเกี่ยวกับปั่นจากแบบ12ขึ้นมา16ขึ้นมา20นะจ๊ะแล้วก็ bet ทิ้งไปประมาณ80บาทก็คือขึ้นไปใหม่40สองหลอดแล้วก็ bet กลับลงมา10 20 บาทนะจ๊ะ ก็ถือว่าแบบโอเคมากๆในการปั่นรอบนี้เด้อ ถ้าใครอยากลองใส่เทคนิคนี้ก็ลองไปใส่เบิ่งเด้อจ้ะแบบ bet ขึ้น bet ลง bet ขึ้น bet ลงจังซี่นะจ๊ะเนาะแบบบ่ต้องแบบ bet ไปเรื่อยๆแบบ20 บาทมันหมดจังซี่เพราะว่าแบบ บางทีมันไงแบบ เขาอย่างก็ การระบบการเล่นเกมใช่มันจะแบบปรับค่าแบบเปอร์เซ็นต์การเล่นเสียแบบบ่เหมือนกันจังซี่นะจ๊ะเนาะซึ่งเกมนี้ถือว่าโอเคมากเลยจ้ะน้องเกียร์มีอยู่ประมาณ600กว่าบาทเด้อจ้ะเด้อได้มา 3,311 บาทจุด96สตางค์แล้วจ้ะถือแบบเกม dragon hatch เป็นเกมเก่าของขายพี่เจงสิแต่ถือว่า น่าเล่นมากๆเลยจ้ะ <laughs> เอียงของมึงเนี่ยเนาะก็คือแบบน่าเล่นมากๆแล้วจ้ะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะจ๊ะสำหรับเกม dragon hatch ของพี่เจนะจ๊ะเนาะ ลิงเล่นเกมอยู่หมองเก่าเด้อจ้ะเด้ออยู่ตรงไหนในคิดชั่น ในคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้ออ๋อหูฟัง แล้วก็ ถ้าไปอยากติชมหรืออยากคุยกับน้องเกียร์กะได้เลยเด้อจ้ะเด้อไปที่ Telegram MJM 88 VIP ก็ได้นะจ๊ะเด้อซึ่งในหนังก็จะไม่แบบ หลักเซียนหรือแบบคนที่เล่นเกมแบบห้อเด้อจ้ะเด้อไปคุยกันไปปรึกษากันได้เด้อจ้ะว่าเกมนี้แตกบอเกมนี้บ่แตกหรือเปล่าสินะจ๊ะเนาะนี่ขอลาตัวไปก่อนนะจ๊ะเนาะเจอกัน EP หน้า แล้วเมื่อกันว่า EP หน้าจะเป็นเกมไหนเนาะจะเป็นเกมเก่าหรือจะเป็นเกมใหม่หรือจะเป็นเกมไหนนะจ๊ะเนาะ น้องเกียวจะเอาเทคนิคมาแจกอีกนะจ๊ะน้องเกียวจะมาขายช่วยแล้วน้องเกียวจะมาขายความรู้นะจ๊ะในขอลาตัวไปก่อน เจอกัน EP หน้าจ้าบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายจ้า